มาพี่น้องบัดนี้ พาออกทงออกท่าน้ำมืดอื้อคือ <laughs> อย่าว่าค่อยเป็นผีกองก้อยได้อล่ะมาการกระปู พาก้านผีเขี้ยวใหญ่ <laughs> อันนี้เว้าหยอกนะพี่น้องเนาะ ก้านเขียดน้อยพี่น้องนี่เฮาสัญญากันแล้วว่าสิพามาก้านเนาะ ก้านก็บ่ได้ดนดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อุปกรณ์เฮาถ่ายทำก็มันจักมืดจักหยังแหน่ก็เห็นบ่ชัดบ่เจนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง การเขียดขาคำเขียดตาแอกน้อยฮอนแหละนั่นแหละการอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกะช่วงนี้กะก็พอได้กินพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นอันยามร้อนแท้ๆยามร้อนแท้ๆมันก็จะหลายกว่านี้ยามนี้ก็ถึงว่าบ่หลายแต่ก็พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะพอได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะให้ขายก็บ่ได้จะได้ขายดอก นี่สาวเพียวคุบได้เขียดโม่พี่น้องเอ้ยเขียดโม่ตัวบักใหญ่เขียดโม่ตัวใหญ่นี่โว้ยถ้าบ่เอาอีหลีอีหลอบ่บ่คุบได้เพิ่นได้ง่ายเด้อพี่น้อง เพิ่นน่ะลักแท้โดดหนีไวๆตัวนี้ใหญ่ๆพี่น้องนี่งามบ่โดดหนีไปหลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ยสาวเพียวคุบบ่ได้ตัวนี้แหละพลาดให้สาวเพียวคุบจนได้ ตัวนี้ตัวใหญ่เติบอันแหละเฮาก็เขียดโม่แล้วก็เขียดขาคำน้อยพี่น้องปะปนกันไปเนาะนี่ก็ <laughs> ฟ้อนไปพร้อมดีใจเนาะได้เขียดอีโมใหญ่เพราะว่าพลาดไปหลายตัวเลยพี่น้องได้คุบบ่ได้โอ้ยเพิ่นนี่ โดดไวคักกำลังสิคุบนี่บ่ทันดอก ได้แต่ตัวน้อยถ้าตัวใหญ่นี่เว้ยโดดหนียงๆเบิดเลยบ่ได้บ่ค่อยได้เพิ่นตัวนี้แหละตัวแรกตัวใหญ่ตัวอื่นนั้นหนีเบิดอ่าพี่น้องก็ก้านไปเรื่อยๆไผเคยก้านในพี่น้องเขียดน้อยเขียดขาคำนี่แหละเขียดหรือว่าเขียดตาแอกเนาะแล้วแต่สิเอิ้นหั้นนะก็มีเขียดอันทรายนำเด้อพี่น้องเด้อนี่สาวเพียวจะให้เบิ่งนี่ซูมลงให้เบิ่งเนาะบางคนก็สงสัยว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะสงสัยนะนี่ตัวน้อยๆนี่แหละพี่น้องนี่ อันแบบนี้แหละก็ที่เพิ่นขายตามมันท้องตลาดนะเว้ยหากินยากก็เด้ออย่ามาว่าเด้อน้อยนี่น้อยๆก็กินมันอันนี้แหละมันแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บกว่าตัวใหญ่อีก เป็นราคาก็ตัวใหญ่เพราะหยังติเพิ่นน้อย หายากพร้อมขายเป็นกิโลนะแพงกว่ากบพู้นใดอันนี้นะอันไรเฮาก็คุบไปเรื่อยๆก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยถึงว่ามันสิบ่หลายเท่ายามร้อนเนาะมาพี่น้องสะเพียว
มันมาไข่ได้นี่นะ
เจอเต่าบ่แม่นสะเพียวเจอดอกโดโดเจอเพิ่นนั่นเฮาสะเพียวแล้วมาเบิ่งสงสัยเพิ่นกำลังสิมาไข่พี่น้องเอ้ยจึงเป็นเต่าแม่ เพราะว่าหม้องเพิ่นอยู่นี่มันเป็นรูลงไปเพิ่นแหละเอาก้นเพิ่นนะซี้ลงไปหม้องรูนั่นนี่ที่สะเพียวซี้น่ะเป็นเป็นรูลงไปสงสัยเพิ่นไข่สะเพียวบ่ได้ควัดเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันมีไข่บ่ทางในน่ะก็บ่ได้เบิ่งโดโดย้าน <laughs> โดโดย้านเต่าแรกๆสะเพียวว่าสิเอาไว้นี่แหละให้เพิ่นไข่แต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาเพิ่นน่าจะไข่แล้วหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะและก็เลยสิเอาไปปล่อยสระย้านคนมาเห็นเอาเพิ่นไปกินนั่นหรือว่าจั่งใดเพิ่นขึ้นมาจากสระหรือจั่งใดก็บ่รู้จักเนาะเพราะหม้องนี้ก็ใกล้สระนะไร่นาตัวนี้ก็เดี๋ยวสะเพียวสิเอาไปปล่อยลงน้ำไว้ให้เพิ่นอยู่ในน้ำเนาะจ้ะนี่เอามาปล่อยลงสระน้อยเฮานี่แหละ ให้เพิ่นอยู่นั่น จักสิขึ้นมาหม้องเก่าบุก็บ่ฮู้ จักไข่แล้วหรือยังก็บ่จักคือกัน สาวเพียวก็เลยหวังดีเนาะ เอาเพิ่นมาปล่อย นี่แหละเขาว่า อั่น ผู้เฒ่าว่าเนาะ โบร่ำโบราณเพิ่นว่า มาหากินเจอเต่านี่ เว้ย ซวยๆ บ่ได้อยู่ได้กินดอกเมือโลด <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ผู้เฒ่าเว้า สาวเพียวก็ ก็ ก็บ่ได้เมือเดะพี่น้อง ก็มาหาอันเขียดต่อ ก็ยังเจอได้เขียดคือเก่า ก็แสดงว่า เออ มันก็อันแล้วแต่ความเชื่อคนเนาะ อันนี้ก็ เฮา เฮาก็บ่ได้ว่าดอกว่า ถึง ถึงว่าเราบ่เชื่อก็บ่ได้ว่า แต่เพิ่นว่ามาจากท่านสงสัยน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่เนาะ ตัวนั้นที่ว่าเพิ่นไปหาแล้วเจอเต่าแล้วก็บ่ต้องไปต่อหั้นนะ ความหมายของเพิ่น แต่ว่าอันนี้เราก็สัตว์น้อยก็บ่เป็นหยัง
โอ้เขียนหมูตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง
ก็หาเขียดต่อก็ได้คือเก่านะพี่น้องนี่
ตัวบักใหญ่
เขียดก็โตบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ตัวน้อยนี่แหละ เขียดขาค่ำเนาะ ก็โตส่ำนี้แหละ ถ้า ถ้าบ่ใหญ่กว่านี้ก็ใหญ่จักหน่อย แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีไข่แค่นั้น มันบ่ได้ใหญ่ไปกว่านี้ได้เขียดอันนี้ ไปว่าเราสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะพี่น้องบัดนี้ สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกันงานอยู่มาตามสไตล์สาวลาวพี่น้อง <laughs> แทนแทนแทนไม่ละเขียด อันภาคสองเขียดมาแล้ว นี่พี่น้อง เอาขี้เอาตดออกเรียบร้อยเลยเด้อนี่ เขียดน้อยเขียดขาคำของพี่น้องเขียดอีโมเขียดตะแอกเอิ้นชื่อหยังแน่ เอิ้นเบิดทุกชื่อนี่ล่ะ <laughs> เขียดน้อยเอาไปก้านมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยการก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจริงจังนะพี่น้องถ่ายน้อยๆเพราะว่าไฟเราบ่บ่บ่พร้อมบ่มีไฟสปอตไลท์ <laughs> เขามันบ่ค่อยเห็นชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละก็ให้เบิ่งเป็นหลักฐานอยู่ <laughs> หน่อยหนึ่งเราก็สิมาแกงพี่น้องเทื่อนี้ใส่หน่อไม้ส้มเนาะแกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องแซ่บอีกแล้วมื้อนี้มาเด้อไผมักเมนูนี้ ลงไปก็เห็นคนมักหลายพี่น้องเมนูเขียดน้อยเนาะมันมันหากินยากกว่าแม่นอันเขียดใหญ่เนาะ เพราะว่าอันมันจะปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งพี่น้องเพื่อสิจับได้แต่ละตัวมันตัวน้อยเนาะเพื่อที่จับได้ก็เว้ยจนหัวซักไปไล่คุบมาเราก็สิมาแกงบัดนี้พี่น้องหม้อฟดละทุบหัวสิงไคใส่อากาศเย็นนะพี่น้องทางใดอากาศเย็นแน่เนาะก็เลยใส่เสื้อแขนยาวอากาศเริ่มเย็นลงละ โป่งเป้งอยู่ผู้เดียวนี่แหละ เมนูเขียดมีภาคสองแล้วนะก็ภาคสามภาคสี่ไปแล้ว แซ่บได้ล่ะ อ่ะหัวจังไข่ลงหม้อเราก็สิมาตำ มะเขือแล้วก็ หอมแดงใส่เนาะ พี่น้องมาตำมะเขือบัดนี้ ก็ได้หลายกว่ามื้อนั้นอยู่เขียดนี่ก็มื้อนั้นได้น้อยกว่านี้เพราะว่าสาวเพียว อันเก็บบ่หลายมื้อนั้นแต่มื้อนี้เรา อันเราไปแต่เว็น ก็เลยมีเวลาเก็บหลาย อันพอเต้านะพี่น้องอันโดโด้ วุดอยู่ว่าแม่นหยัง ไปเบิ่งนะเต่า เต่ามันกำลังไข่หรือจั่งใดแล้วมันควัดอันขุมลงอันอยู่หม้องหั้นนะสาวเพียวว่ามันไข่บ่ เลยอันเอาไปปล่อยลงหนองสระ ย้านแบบไว้นั่นคนมาเห็นย้านเอาเพิ่นไปกินหั้นนะสาวเพียวก็เลยไปปล่อยลงอันสระหั้นแหละ อัน อันได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่านะถ้าไปหากินพ้อเต่ามันสิบ่หมานคันพ้อเต่าแล้วเมื่อเลย สาวเพียวเอา เอาเต่าไปปล่อยก็มาเก็บเขียดก็ยังมีอยู่ <laughs> เขียดก็ได้แต่ว่าก็จักว่าแม่นเรื่องจริงหรือว่าเพิ่นเว้าสาวเพียวก็บ่รู้เนาะ อันสาวเพียวคิดว่าอื้อพ้อเต่าแล้วสิได้เขียดอยู่บ่มื้อนี้นะ เพราะว่าเรา อืออันเราก็เก็บไปได้ อันได้ ได้พักหนึ่งแล้วนะเขียดก็ มาหาเขียดต่อก็ก็ยังได้อยู่ <laughs> ก็ถือว่าเออ บ่แม่นดอกเพราะว่าเราบ่ได้หาสัตว์ใหญ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพิ่นเพิ่นอาจจะแบบเว้าเรื่องหาสัตว์ใหญ่ละมั้งอันนี้เราหาสัตว์น้อยก็เลยบ่เป็นหยังดอก มาเอาลงหม้อเลยบัดนี้ พี่น้องบัดนี้แกงเลยบัดนี้ แกงเอาเนาะมื้อนี้ซดน้ำจักหน่อย ก็สิมาปรุงบัดนี้เอาอ่า เผ็ดกับอันนั้นลงละ ใส่รสดี ให้มันมีรสดีอร่อยอร่อย ใส่แป้งนัว ขาดบ่ได้คือปลาแดกเด้อ อ้าว หลังจากเราปรุงแล้วเราก็สิเอาเขียดลงไปเลยพี่น้องแล้วเราเอาหน่อไม้ส้มไปล้างมาใส่ นี่เขียดเราว่า <laughs> ลูกโดดพร้อม แล้วเพียวเอาขี้ออกทุกตัวเนาะอันนี้ เพื่อเวลากินมันจั่งบ่แยะบ่ยะนะกินมันจั่ง กินแซ่บ มันแยะแท้เด้อพี่น้องมันมันกินขี้ดินเนาะเขียดเขียดน้อยอย่าว่ามันอ้ายมันบ่มีขี้ดอกมันบ่แม่นเด้ <laughs> เอาออกแต่ละตัวนี่ มีขี้ดิน ถ้าเราหมั่นเอาออกมันก็กินสบายพี่น้อง บ่มีขี้ดินพร้อมกินแซ่บกินนัวพร้อมเอ้า เราก็เอาฝามางอมไว้เดี๋ยวเราสิเอาหน่อไม้ส้มไปล้างมัน นี่หมอมาลงมะเร็ง มาพี่น้องมาเดี๋ยวเอาหน่อไม้ส้มลงเนาะ มาลงเลย หน่อไม้ส้มน้อยก็เครียดแล้วบัดนี้ อืม หอมแล้วบัดนี้ ของแซ่บบ้านเฮาแล้วนี่เว้ยเบิ่งนี่ เอาพี่น้องวางฝาไว้ ให้สุกก่อนเนาะ มาพี่น้องใส่ผักนางตู้บัดนี้ทุกอย่างสุกแล้วเนาะ ท้ายเลยท้ายสุด มาลงไปเลย หอมขนาดพี่น้องเอ้ย เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมละเมนูนี้ไปหามาเองกับมือเสือ อย่ามาขอกินนะค่อยเดี๋ยวค่อยเมื่อย <laughs> ให้กินคือเก่าแล้วพี่น้องเมนูบ้านๆครัวบ้านๆคนกับบ้านๆมาเด้อเอาเรียบร้อย ซีมแล้วมันนี่ โอ้ยผม มาพี่น้องซีมมานี่ โอ้ยแซ่บแท้เด้ <laughs> มาเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่นนะ หามาเองเฮ็ดกินเองเนี่ยอู้ความภูมิใจเนี่ยเต็มร้อยเนาะ นี่แหละตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าหามาเองเฮ็ดหยังเอง อันอิหยังก็ เฮ็ดด้วยตัวเองนะมันจะภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละมามากินนำกันเอาเรียบร้อยพี่น้องเราก็พร้อมเสิร์ฟบัดนี้ พี่น้องเบิ่งดู เป็นตาแซ่บบ่ กัดลูกโดดใส่เด้อ ดู จับเองกับมือเขียดอีโมใหญ่ <laughs> เต้นหนีเบิดปะได้แต่ตัวน้อย ตักเลยบัดนี้ หอมครับหอมน้ำไม่ส้ม อาหารอันแสลงนี่แหละ มาเด้อพี่น้องออกอายตวดๆแล้วเลยแกงเขียดน้อยใส่หน่อไม้ส้ม ภาคที่สองเขียดน้อย อืม ซดน้ำมันฮ้อนมาเด้อพี่น้อง ใครเคยกิน <laughs> เขียดน้อย มีไอหนึ่งว่าอืมอยู่บ้านหลายไม่เคยกินเว้ย อันนี้แหละมันแซ่บกว่าเขียดใหญ่นะ มันราคาแพงกว่าเขียดใหญ่อีกได้อันนี้นะ ไปเก็บมากินเด้อค่ะว่าหลายนะ <laughs> มันราคาแพงแล้วมันหากินยากปีนึงมันจะมีแบบ เทื่อเดียวนึงนะ อันนี้มันราคาสูงกว่ามันกบอยู่ได้ เขาขายนะ พี่น้อง นั่นแหละเพื่อมันสิได้เนาะแต่ละตูมันก็เลยราคาแพงมันจับเพื่อละตูเพื่อสิได้หลาย นั่นแหละ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องลมพัดแล้วก็เริ่มหนาวแล้วอากาศก็เริ่มเย็นลงมันไปก็ รักษาสุขภาพให้ด้วยจ้ะพี่น้อง เป็นไข้เป็นหนาวง่าย มื้อนึงร้อนมื้อนึงหนาวและสำหรับคลิปนี้กับพามาแกงเขียดน้อยใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องมาได้ใจกินนำกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพระเจ้าพี่น้องไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี